ตัดกลับมาจากวันทหารผ่านศึก
ค่ะ มาที่ศึกเลือกตั้ง
การเมือง คือเราอยากจะพูดคำหนึ่งว่าคุณลูกน้ำ
อืม ค่ะ
ผมว่าในช่วงเวลาเนี้ย ในช่วง สามสี่ วันหลังจากเนี้ยผมว่ามันจะมีสงครามข่าวสารกันมาก
อืม เออ
คือมันอาจจะเป็นหมัดน็อกก็ได้
อืม
คือในช่วงเวลาเนี้ยคุณผู้ชมคุณคุณผู้ชมสังเกตว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ย
ค่ะ
จะเหมือนต้องมีการทั้งตั้งรับ
อืม
และก็ไปรุก
เออ ทั้งรุกและรับในช่วงโค้งสุดท้ายมันมีอะไรฉลับฉวัดเฉวียนมาได้เสมอ
เออ โอ้โหแล้วแบบว่าในรอบนี้เนี่ยในมุมของคุณอนุทินเองเนี่ยก็ถึงขั้นว่ามีการไปปราศัยที่สุพรรณบุรี
อืม ค่ะ
ผมขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะคือ
เออค่ะ
มีการใช้ศัพท์พ่อขุนราม ในการพูดปราศัยในการไปดึงคุณวราวุธมา
นะคะ แล้วก็มีการพูดถึงคุณพ่อของคุณวราวุธด้วยก็คือคุณบรรหารนะคะ แล้วก็โอ้โห ชาวเน็ตบอกว่า
เออ
มันมาก อยากจะ
อยากจะ
ร่วมวงกับคุณอนุทินสักครั้งในชีวิต
รวมวงอะไรก็รู้กันอยู่นะ
อืม
ทีนี้เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าบรรยากาศเนี่ยนอกจากคุณอนุทินและในมุมของพรรคเพื่อไทยและพรรคอื่นเขาเป็นยังไงทีนี้เราไปเจาะกันที่คุณอนุทินกันก่อน
ค่ะ อืม
คือในการขึ้นปราศัยเนี่ยนะฮะเพื่อช่วยหาเสียงที่ปทุมธานีเนี่ยนะฮะความน่าสนใจก็คือบอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราพูดถึงพรรคภูมิใจไทยก็มีโครงการเรือธงโครงการหนึ่งที่บอกว่าจะกลับมาทำแน่เลยก็คือคนละครึ่ง plus เฟสสองแต่นอกจากนี้ก็บอกว่าเฮ้ยในเรื่องของความป้องกันการป้องกันภัยในเรื่องของตัวชายแดนก็ดีและนโยบายอื่นดีก็ไม่ละทิ้งไว้เหมือนกันนะครับอยากให้ไปดูสีสันจากนายกหนูกันหน่อยนะฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับนายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็ตำแหน่งสำคัญเลยก็คือแม่ทัพเลือกตั้งหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะฮะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
พาแกนนำเนี่ยช่วยผู้สมัครสสปทุมธานีแปดเขต โอ้โหเป็นกิมมิคเลยคือจริงๆเราบอกกันก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวสารโต้กันไปโต้กันมาถึงเรื่องของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่บอกว่าไม่ยืนตรงเคารพธงชาติ
ค่ะ อืมอืม อ่า ที่มีการแบบไขว้หลังอ่ะ
อ่าแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็มีการไปแฟกต์เช็คกันแล้วก็คือจริงๆเขาก็ยืนตรงเคารพธงชาติ
อ่ะ อืม
แต่ในความเป็นจริงก็คือในครั้งนี้เนี่ยคุณอนุทินก็เชิญชวนทุกคนในเวทีปราศรัยครั้งนั้นเนี่ยนะฮะร่วมยืนตรงเคารพธงชาติ
อืม ค่ะ
คุณอนุทินกล่าวบนเวทีว่าวันนี้มาด้วยความมั่นใจว่าชาวปทุมธานีจะให้โอกาสพรรคภูมิใจไทยเข้าไปทำงานรับใช้ทุกท่าน บอกไปเลยว่าถ้าให้โอกาสพรรคภูมิใจไทยเข้าไปทำงาน
ค่ะ
ให้เป็นนายกจะเดินหน้าคนละครึ่งเฟสสองเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจลดรายจ่ายเกิดการหมุนเวียนของเงิน ว่ากันว่าโครงการเนี่ยโอ้เนี่ย
อืม
เนี่ยคุณลูกน้ำเวลาเวลานายกหนูไปนะ
ค่ะ
ก็จะต้องถามว่าพ่อค้าแม่ค้าว่าเป็นยังไง
อ่า และทุกคนก็จะฝากฝังเอาไว้ในดวงใจ คนละครึ่ง คนละครึ่ง
เออคนละครึ่งคนละครึ่ง
อ่า
จริงๆมันเป็นโครงการที่คุณผู้ชมนึกง่ายๆนะก็คือว่าสมมติว่าวันนี้ผมซื้อกาแฟหกสิบบาท
ค่ะ อืมอืมอืม
อยู่ดีๆมีคนจ่ายค่ากาแฟผมสามสิบบาท
ค่ะ
ทุกคนก็ happy สิค่าใช้จ่ายมันก็ลดลงไป
ใช่อ่ะ นะคะ
ก็เลยเป็นโครงการที่อยากให้เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่
อืม
ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องของคนละครึ่งที่หลายคนบอกเป็นภาพจำ
อืม
ก็ต้องบอกว่ามีโครงการอีกหลายโครงการนะฮะคือหลายคนเนี่ยก็จะเห็นภาพจำของภาพของพรรคภูมิใจไทยในหลายในหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของชายแดนก็พิสูจน์มาให้เห็นแล้วนะฮะเมื่อมีภัยคุกคามก็สามารถที่จะทำได้อย่างเต็มที่เพื่อปกป้องบ้านเมืองให้ปลอดภัยจากการคุกคามของต่างชาติก็มีการอ้อนขอชาวปทุมธานีนะฮะ ขอเลย
ค่ะ
ภูมิใจไทยยกจังหวัด
อืม
พร้อมทั้งเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรค ไปฟังเสียงคุณอนุทินกันหน่อยฮะอยากไปดูลีลาเขานิดนึง
อืม
ภูมิใจไทย เข้ามาเป็นรัฐบาล พิสูจน์ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วว่า ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรก็แล้วแต่ เมื่อประเทศชาติมีภัยเมื่อไหร่ถูกคุกคามเมื่อไหร่ ถูกล่วงล้ำอธิปไตยเมื่อไหร่ รัฐบาลที่ผมเป็นหัวหน้ารัฐบาลอยู่ ทำเต็มที่เพื่อปกป้องบ้านเมืองของเราให้มีความปลอดภัยจากคำจากการคุกคามของคนต่างชาติครับ
ผมว่าคุณอนุทินน่าจะใช้เสียงเยอะช่วงนี้
ใช่ไหมคะ
อาจจะมีแหบๆบ้างแต่คือมาด้วยใจอะนะ
อืม เออ ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่นะคะ
นะหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ใช่ สวมหลายหมวก
ตัด
อืม
เออ